น้อยพ่อน้ำน้อยนะครับผมซึ่ง
เอามาตามต่อพ่อน้ำน้อยกันอีกนะครับเด้อมื้อนี้ช่องปู่เยี่ยมพารวยก็ได้
เลขเพิ่นฝันแล้วก็เขาประจำเขาทุกงวดนะว่าเพิ่น
ออกจาก
มาบอกเป็นตัวใดนั้น
มาทำกันหลาย
ปู่ปาจีนแล้ว
ก็ค่อยติดตาม
คลิปครับ
มาตามต่อด้วยพ่อน้ำน้อยนะคะ
พ่อน้ำน้อยครับผม
หลายช่อง
พวกเจ้ามาแต่หม่องอื่นมาแล้วติ
ค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
หมอจะตอบว่าดีแล้วเลยเด้อ
อ่ะสวัสดีค่ะซื่อๆดอก
สวัสดีค่ะ
อืมเอา
เอาให้คุณพ่อเล่าที่มาที่ไป
เดี๋ยว ตั้งหัวข้อกันกับพศ
ค่ะก็พ่อให้พ่อถามให้เอาหนูกับมาน้ำพ่อเราพามาค่ะ
ครับครับเอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาขอให้คุณพ่อเล่าที่มาที่ไปของการนิมิตการฝันเนาะ
ก็เพิ่นต้องถามผมก่อนผมจังไดเนาะ
เออ อันว่างไหนก็พอ
ถามผมก่อนผมอย่างนั้นว่าจังไดครับ
เออ ผมสิถามคุณพ่อว่าที่มาที่
อ๋อ
เอาสวัสดีครับ
ไปของการฝัน
สวัสดีครับ
ของการนิมิตเนี่ยพ่อได้มาหลายๆงวดนี่เป็นมาแบบใดครับ
เอาจังซี่ผมจะว่านะ ผมเพิ่นสิมาบอกผมในวันศีลใหญ่
ครับ
อืม
ศีลใหญ่15ค่ำ
อืม
แรมอิหยังเพ่งเลย
โอ
จับจังซี่นะ
้ เออ
ค่ะ
แต่อันทุกวันจังซี่ผมสิบ่บอกเลยผมจะ
ทุกวันพระใหญ่
เพิ่นมาเข้าฝันเข้านิมิต
นั่น ครับครับ
เพิ่นนี่แม่นผู้ใดจ้ะพ่อ
อันใดครับ
เพิ่นนี่แม่นผู้ใดค่ะ
มันเป็นแม่ของแม่ผมครับ
โอ้
เป็นแม่ไม่โอ้เป็นแม่ของแม่เฒ่า
เป็นแม่ของแม่
แม่เมีย เป็นจังไดผมอธิบายมา
เอิ้นว่ายายทวดซะ
ยายทวดครับ
ยายทวด
เออ
ครับครับ
ทวดเนาะ
ยายทวดเราซื้อยายหยังก็ครับ
ทวดเพิ่น
ยายฝ่ายครับ
ยายฝ่าย
เพิ่นเสียชีวิตไปแต่โดนแล้วครับ
จักปีแล้วถ้านับมาย้อนเฮามื้อนี้
แต่ผมแต่บ่ทันได้กับเมียผมพู้นน่ะ
เออ
แต่ผมก็ไปถามแม่เฒ่าผมว่าเพิ่นตายแล้วผมมาฝันเห็น เนี่ยก็ศีลใหญ่น่ะ
โอ
เห็นเพิ่นมาทุกศีลใหญ่ผมก็คิดย้าน
้ เพิ่นมาหาเจ้าทุกศีลทุกศีล
ครับ
จนย้านพู้นล่ะติ
ครับ
โอ้ย
อ๋อ
ผมถึงยามมื้อคืนมาน่ะผมเปิดไฟเด้ผมย้านแต่เพิ่นก็บ่มาเฮ็ดหยังผมดอก
อืม อืม
ก็บ่เฮ็ดหยัง
คือมันเป็นนำผมบ่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะเพิ่นก็บ่รู้คือกัน
อืมเพิ่นหลวกมาถามมา
อ๋อ
แต่บางคนเพิ่นก็ว่าอย่าฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่นว่าซั่น
ทวงอยู่บ่ อืม
เพิ่นมาว่าจั่งใดล่ะคุณพ่อ
คนที่อันเล่นอยากเล่นหวยเล่นหยังนี่นะ
ครับ
เพิ่นคนสูงแล้วล่ะคนอายุหลายแล้วอ้วนๆขาวๆใส่ชุดขาวมา
บัดนี้ ใส่ชุดขาว
ครับ
อืมครับผมไปชุดขาวมา
เพิ่นเสียอายุเท่าไหร่ล่ะฮึคุณพ่อ
เพิ่นว่าประมาณ90กว่า
อายุเพิ่น90 กว่า
แต่แม่เฒ่าผมก็เดี๋ยวนี้ประมาณ60กว่านึงน่ะ
เออ
อืม
แม่แฟนผมน่ะเพิ่นเป็นแม่ของแฟนนี่นะย่าทวดนั่นแหละ
ค่ะ
โอ
ค่ะ
้90คนเฒ่าแก่โบราณเนาะ
โรคชราแม่นบ่จ้ะพ่อ
บ้านที่มันก็อยู่ตรงนี้แหละครับมันเป็นก็ที่ของผมอยู่นี่แหละ
อืม นะครับเรือนหลังนี้เป็นเรือนปลูกใหม่เอาเท่าบาดนี้
อันนี้เป็นเรือนผมกับอันหลานเพิ่นผมมาเฮ็ดใหม่
อ๋อเออ
แต่ผมยังบ่ทันได้ครับอันแฟนผมพู้นน่ะเพิ่นตาย
แล้ว เออๆแล้ววัน
อืม
แต่ผมก็ถามแม่เฒ่าผมนะผมก็ค่อยรู้
นี้ บัดมานิมิตฝันเนี่ยมาฝันเป็นโตนี่ได้จักงวดแล้วครับ
ครับ ก็ได้เป็นตัวใน3งวดครับ
อืม
สามงวด
งวดแรกตัวใดครับคุณน้อง
แต่ผมนี่มันบ่มีแต่กี้ผมก็บ่อยากบอกคุณนะว่าผมนั่นซื้อแต่ผม
อืม อืมๆ
อืม
มันสิบ่มีเงินซื้อนะผมอยากแบบว่าเงินบ่มีเงินสดซื้อหลายนะ
อืมๆ
มันก็ถือเที่ยวบ่ละเที่ยละหลายดอก
อืม
คันมีเงินก็อาจจะถูกหลายอยู่
อืม
เข้าสามโตหรือสองโตพ่อ
สองตัว สองตัวหลายงวดบัดนี้มันเข้า4อัน457เนี่ย3ตัวมัน
475
ก็ 4 475น่ะ
อืม
ค่ะ
งวด
อืม
เข้าสาม
ที่ผ่านมา
แต่เพิ่นบอกผม457มันกลับกัน
โต อ
อืม
ื ม
สามตัวโตด
ก็ผมถูกอัน50คูณ50เลขถือเลขสองตัวนำ
โอ
งวดเมื่อ้กี้เนี่ย
ค่ะ
รวมแล้วได้หลายปานใดครับพ่อ
ผมก็ได้แต่ว่าผมก็ใช้หนี้ใช้สินเมียผมเนาะ
อ๋อ ครึ่งแสนอยู่ว่าติฮอดบ่ <laughs> เออ
ครับ บ่ถึงครับผมบ่มีเงินซื้อหลายปานนั้นครับ
อืม
เออ
50คูณ 50กันโตด
ครับถือว่า
อืม
มากนะครับมาก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เลขเขาอยู่
สามงวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
สามงวดแล้วบัดนี้งวดนี้เพิ่นมาบอกแล้วไปจ้ะ
เพิ่นบอกแล้วหมู่บ้านผมก็บอกอีกคืนหนึ่งมาแล้วเพิ่นมาอยู่กับเพิ่น
ค่ะ
ครับผมเป็นแนวทางให้
เพิ่นบอกอันเพิ่นบอกผมอัน856
FC นะครับผม
อืม
856
856
ตัวเดียวได้มันบ่ครับ
ครับ
856สามตัวนะ
บอกแล้วเพิ่นก็ย่างไปเลยเพิ่นแบบคล้ายๆคนบ่ตาย้นะ
โอ
อื
856
อืม
ม
856ตัวเดียวเจ็ด
มาบอกแล้วกับย่างไปเลย
เพิ่นย่างไปทางพุ่น
เล่าว่าจังไหนบอกจ้ะแล้วเรา
เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากเพิ่น
อยากได้หยัง
อยากได้แต่ว่าเพิ่นอยากได้ศาลพระภูมิแต่เพิ่นบ่ทันเฮ็ดให้เพิ่น
โอ้
มันจั่งใด
โอ้ ค่ะอยากได้ศาล
ครับ
เฮ็ดศาลให้แหน่
ครับ
ค่ะ โอ้ ถ้าแม่นเฮ็ดสิเฮ็ดหม้องใดให้เพิ่นพ่อเฮ็ดอยู่บ้านหรือเฮ็ดอยู่ไส
ผมว่าเตียงผมอยู่ตามอิหยังล่ะคนผู้เฒ่าเพิ่นว่าไว้ในบ้านผมอยู่ในบ้าน
ไว้บ้านก็คือหลังนี้แหล้วเนาะ
เป็นงวด
เพิ่นต้องเอาอิหยังดอกพราหมณ์อิหยังล่ะเพิ่นว่า
พ่อเนาะ ค่ะค่ะข้าม
ครับครับครับ
มาผ้าเฮ็ดมาเพิ่น
ผมก็ว่าเฮ็ดไว้
เป็นงวดวันที่ 1
วันนี้เขากันแบ่งปันคนคือ
โอ้เดี๋ยวผมเว้า
คนคิงลูกเลยเนาะเว้ามากค่ะ
เพิ่นมานี่ในฝันเนาะค่ะ
ครับในฝัน
แต่ว่าทุกคืนวันพระใหญ่เพิ่นจะมาเข้าฝันมาบอก
ครับ ครับก็ 15ค่ำสิศีลใหญ่ซี้นะ
ค่ะศีลใหญ่
4 5
ผมเอิ้นศีลใหญ่ศีลเพ็งศีลหยังล่ะศีล
ที่ให้เจ็ดบอก
ค่ะ
ดับศีลหยังนี่
งวดวันหนึ่งกะเพิ่นก็มาบอกแล้วเนาะค่ะ
14ค่ำวังหันบุญภาษาขึ้นพอดีเนาะ
แต่ว่า บุญพระประดับดิน
บ่แม่นน่ะวันที่5นะครับ
มันใช่ไป
โอ้
ค่ะ
โอ้วันที่น่ะวันที่ 6 วันที่
บุญพระประดับดิน
เอาประดับดินประดับดิน
6วันศีลใหญ่น่ะวันที่6ศีลใหญ่
ค่ะ ค่ะเพิ่นก็มาเข้าฝัน
พ่อน้ำน้อยนะครับเด้อยายเพิ่นอยากได้
เพิ่นมาบอกจังไดเนี่ยค่ะก่อนเพิ่นจะให้ตัวเลข
เพิ่นก็เว้าเพิ่นก็ว่าคือเพิ่นบ่ตายนี่ล่ะแต่
งวดนี้เพิ่นมาให้ 856ครับ
คือคนบ่ตายเนี่ย
ครับแต่ว่าผมฝันว่าเพิ่นมานี่
งวดก่อนเพิ่นให้
อื
มา
475ครับ
ค่ะ
มค่ะ
ก็ได้อยู่ 5775เพิ่นกลับไว้
เป็นคนสูงๆขาวๆ
คน
อ้วนๆ
แต่ว่า
สูงๆ
นะครับ
ได้โต๊ดเพาะ
ขาว
เป็นล่ำๆนะครับ
นะครับ
ค่ะ
เป็นคนที่อายุหลาย
ก็รถย่างมาบอกโลดนั่นบ่ล่ะ
สำหรับงวดนี้นะครับ 16 กย
คล้ายๆแต่ว่า
64 856
โลเลกันประมาณที่ว่าคือพวกเจ้ากับผมเว้ากันจังซี่นะคุยกันจังซี่นะ
โอ้คุยกัน คุยเสียงคุยกัน
คุย
คือเพิ่นบ่ตายนะ
เป็นคือจั่งเป็นคนย่าง
อืม
ครับ
มาเว้ากันจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ
ครับครับ
อืม
ผมก็รู้แล้วว่าเพิ่นนั่นแล้วเพิ่นเสียไปแล้วว่าเพิ่น
แต่คิดย้านอยู่
ก็ย้านครับผมย้านอยู่
อืม
ผมบ่อยู่ผู้เดียวเนาะ
โอ้ค่ะก็ว่าเพิ่นตายแล้ว
ตายแล้วครับ
ก็ย้านเป็นธรรมดาล่ะเนาะจ้ะ
ผมก็ปรึกษากับแม่เฒ่าผมเพิ่นก็ว่า
เราอยู่ผู้เดียว
ครับ
สิเฮ็ดศาลพระภูมิให้เพิ่น
ลูกเพิ่น
อืม
บัดนี้ทางคนก็ว่าอย่าฟ้าวเฮ็ดเพิ่นสิบ่มาหาอีกว่าซั่น
เหตุการณ์งานวันที่
ค่ะ
แต่ว่าคันว่า
เพิ่นบ่ทันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้เพิ่นสิประมาณนี้นะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
ทางเพิ่นอยากสิว่าได้ไปเฮ็ดศาลให้เพิ่นก่อนก็ดี
แต่ว่าคันเพิ่นมาว่าจั่งซี้คันมีโชคงวดนี้อีกคันถูกสามตัว เข้าสามตัวก็สิบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นอยู่บ่ค่ะ
ก็จั่งว่านี่ล่ะครับผมว่าสิ
เอา
เพราะว่างวด
เฮ็ด
เฮ็ด
บางหนึ่งเพิ่นก็ให้เนาะให้สามตัวงวดนี้เพิ่นก็มาบอกอีก
ครับ ครับ
สามตัว
ครับ ตามตัวครับ
ตัวใดอีกก็ตัวใดก็จ้ะเว้าให้ฟังอีกแหน่ค่ะ
856
8 5
856 ครับ
856
แล้วการจะขั้นจะไปนั่นก็กลับหกประตูเอา
ค่ะ
อืมค่ะ
อืม ไปกลับหกประตูเด้อครับพี่น้อง
ว่าก็ส่ำนี้หนึ่งเนาะค่ะเลข 856
FC ครับ
เพิ่นก็บอก
ตัดเลนเอาเด้อค่ะ
นี่แหละเพิ่นบอกตามตัวเท่านี้ครับ
ค่ะก็ตัดเราก็มาตัดสองตัวนำแล้วก็
ค่ะ
ครับครับ
กลับในสามในหกประตูนั้น
ครับ
ค่ะเดี๋ยวสิเขียนตัวเลข
เพิ่นมาบอกห้องบอกเลยบอกว่าเพิ่นเขียนให้เป็นตัวครับ
เพิ่นก็เขียนให้เป็นตัวเลยครับ
เขียนให้เป็นตัวเลยแม่นบ่ครับ
ครับครับคือเพิ่นบ่ตายนะ
เพิ่นมาคุยกัน
โอ้คือบ่ตายแม่นบ่ครับ
แต่ผมวันศีลวันนี้ผมเรียนผมยกมือไหว้ผม
อืม
บูชาดอกไม้อิหยังบูชาพระนี่นะ
ครับ
ยกมือหาเพิ่น
ครับ
เอาพ่อคือว่างวดเพิ่นมาให้ งวดออก23เพิ่นมาให้ จังไดก็
เพิ่นอันนั้นเพิ่นเอาเงินให้23บาท
เพิ่นให้ไปหยังละเงิน23บาท
ผมก็บ่รู้คือกันว่าผมบ่มีเงินใช้ว่าซั่น
เอาเงินมาให้ เออ
เลขอันล่างก็มาออกอิหยัง23
เลขล่างออก23เออ
แต่อันเมื่อนั้นผมถือ10,000
อ๋อ
ห้วย ตัวเดียวน่ะไปแทงบนล่างเลย
ครับครับ
โอ้ได้10,000
ครับ
ปาดเถอะ
งวดที่ออก23กับอิหยังก็ได้
เออ งวดก่อนไม่หันออกตัวใดบัดนี้พ่อ
เพราะว่าเพิ่นก็มาให้เงิน 23บาทหนึ่งเนาะค่ะก็ไปส่ำนั้นแล้วล่ะติ
ครับ ครับ ครับ
อืม
อืม
คล้ายๆว่าเพิ่นว่าผมบ่มีเงินใช้จั่งซี้เพิ่นเอาให้ 23บาท
อืม
ค่ะตั้งว่านั้นก็มีโชค
งวดที่ 2ให้457เลยว่าที่บาทเนี่ยงวดที่3 บ่ฮะ
อันที่สองก็ งวดต่อมาก็เป็น
3457เนาะ
457 แต่มันออก475แม่นบ่
เอ้า เออแม่น 475งวดนี้เป็นงวดที่4บ่พ่อ
มันกลับกัน งวดที่4นะครับ
4เนาะ
856ก็หมุนเอาเนาะหมุนหกประตูเลยเนาะ
ครับครับ
เออ
หาเสียงอาจจะบ่ตรง
เลขงามอยู่พี่น้องไป
อืม
หมุนนะครับเพราะเป็นเลขตัวเดียวเนาะ
บ้านเลขที่ก็ นี่ก็เขียนเอาอยู่
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
170/16
เป็นฝันเนาะจ้ะฝัน
170/16
ฝันเด็กฝันผมว่ามีเลข
บรรพบุรุษเนาะ
ครับครับ
บรรพบุรุษนั่นแหละมาบอก
ฝันยายฝ้าย
บ้านเลขที่
บรร
ยายทวดฝ้าย
ยายทวดมาบอก
เราซื้อไฟบ่ครับ
ครับ
ยายทวดฝ้ายอายุ 90ปี
แม่ แม่เฒ่าผมอันแม่เฒ่าผม
อืม
ปัจจุบันทุกมื้อเพิ่นว่าเพิ่นซื้อฝ้ายแต่เพิ่นเสียไปแต่โดนแล้ว
ครับ
ยาย
แม่เฒ่าผมซุมื้อชื่อทอง
ทวด
อืม
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก่อนครับ
170/16ครับ
ตัวใดก็จ้าพ่อ
170/16
170/16
อ๋อบัดนี้เลขที่เพิ่นฝันอีกที่ยายทวดมาบอกตัวใดก่อนคะ
อันฝันไหมคะ
แปด
8
856
แปด
856
856
เอาตัวใหญ่ๆเลย
เอาต้นนี่ล่ะให้เพิ่นนี่มันค่อย
ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวโคโล
ค่ะเห็นบ่แต่เพิ่นเอามาให้23บาทก็
อืม
บัดนี้
ยัง23บาท
ถ้าอยากถามบ้านเลขที่ตัวใดก็จ้า
170/16ครับ
170/16
ทับ16มันหมู่16
170/16 อันนี้เป็นบ้านเลขที่
ผมเกิด พ.ศ. 2515
2515
กับพ.ศ.อายุผม 49ปี
2515
โอ
อืม้
เอ้าเขียนอายุไว้เนี่ย
เขียนเอาอายุน้ำเนาะ
ก็ไล่
เออ
กับพ่อสอเนาะ
บวกแล้ว พ.ศ.
พ่อสอพ่อน้ำน้อยเกิดโอ้คนเลยสิไป
2515
คอยเขียนง่ายๆล่ะ
2515
พ่อสอ
นี่แหละสิ
อืม
พ่อสอเกิด
มันเคยเขียนหน้ากระดาษ เมื่อวานเพิ่น
เขียนไว้ให้แนมนะครับเด้อแต่ว่าตัวเด่นของเราเนี่ยคือ856พี่น้องครับอย่าสับสนนะครับ
อืม
อันนี้ก็
อืม
เล่ากับเราสุฟังหามันแมนอายุเล่าเนาะ
คือให้แนมนะครับ
ผมอายุ 49
ให้แนม อายุเราก็49ปี
พศ 2515
ก็บวกลบคูณหารผมเลย 49ปีนี้แหละวันที่20วันเกิดผม
ครับ
อายุ
เมื่อกี้49ครับ
49ปีเขียน49 ปีเลย
49 นี่ละซ้ำนี่ละ
คักแล้วนะก็ได้
อันส่วนตัวเด่น ก็คือความฝันนั่นล่ะ
เอาให้เราจับให้นะ
ค่ะ เอาพ่อจับให้แน่จ้า
จับโชว์ตัวเลขให้นะครับพ่อครับใต้คลิปนี้นะครับ
จับโชว์ใส่กล้องคุณค่ะ
856 เนาะค่ะ
เออเอามือออกกันนะครับเออครับครับ
เห็นตัวเลขนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ นี่
ครับสำหรับตัวเลขของคุณพ่อน้ำน้อยนะครับ
พ่อ อันเมื่อยาบังอันพ่อสอเกิดกับอันนั้นทั้งไต
ครับ
ที่แน่ๆเจ๋งๆนะครับ3งวดติดนะครับนี่งวดนี้เป็นงวดที่4นะครับ ก็มีบรรพบุรุษเขียนให้ตรงๆนะครับ856นะครับในส่วนที่บ้านเลขที่ 170/16 อายุ49ปีพ.ศ. 2515กระสุดแท้แต่พี่น้องจะพิจารณานะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือ856เด้อครับพี่น้องครับนะครับ
856ไปตัดไปแต่งเอาครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวเด่นเลยครับตัวเดียวมงกงครับ
ตัว
856ตัดเอาเด้อพี่น้องเนาะ
ครับ
แม่น
ครับ
ตัดบนตัดล่างไปซะละครับผม
แม่น เริ่มเขียนพ่อน้ำน้อยฝันแม่นเนาะค่ะ
ครับ
อืม
แม่นอีหลี
ครับ
คันสั้นกับตัวเดียวโคโลรถเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอาตอน
เอาตามพ่อน้ำน้อยก็ได้ครับ
คุณพ่อน้ำน้อยว่าถ้ามีโชคมีลาภเราก็จะได้
อยากเฮ็ดศาล
เฮ็ดศาลนะครับพี่น้องมีโชคมีลาภก็อย่าลืมพ่อน้ำน้อยเด้อครับเด้อ
มาร่วมเนาะค่ะ
มาร่วม
ซอยแล้วแฮะ
สร้างศาลซอยเล่านะครับ
เพราะว่า
ค่ะ
มาซอย
อืม
ยายทวดเนาะค่ะกลับมาให้ตัวเลข856เราบอกว่าอยากได้ศาลเนาะค่ะถ้าท่านใดที่เบิ่งคลิปชมคลิปเรามีโชค856ในนี่เนาะค่ะก็อยากร่วมสร้างศาลให้
ครับ
ยายทวดเนาะค่ะ
ยายทวด
ก็ค่อยติดต่อมาอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
ให้มีโชคมีลาภค่อยติดต่อมานะคะ
ครับติดต่อมาทางช่องทุกช่องเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ เอาขอบคุณพ่อน้ำน้อยหลายๆครับที่ให้แนวทางนะครับให้โชคดีเนาะกันเด้อครับเด้
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
อ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับขอบคุณคร
ขอให้พี่ให้
ะ
ับ
น้องเขาโชคดีทุกคนนะครับเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ให้โชคๆมันๆครับ
เอาเป็นแนวทางจากพ่อน้ำน้อยนะครับผม
เจ้า อยู่ผู้เดียวปกติ
ครับเนี่ยผมเป็น
ปู่เยี่ยมพารวยก็
ลูกสาวผมพาอยู่กัน
โอ้
มาถ่ายทำให้เป็นแนวทางซะละครับ
เนี่ยไปเฮ็ดงาน
เป็นผู้
งวดที่4แล้วงวดนี้นะครับผม
เรียนเรียนแจ้งแม่
ค่ะ
ยายทวดอยากได้
ช่วยทั้งนั้น
หออยากได้ห้องอยากได้ศาลที่อยู่อาศัย
สาวเฮ็ดงานอยู่ไสครับ
นะครับ ให้มายามในกระถือยามนั่นแหละครับผม เอากดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมนะครับสำหรับคลิปนี้
ได้ลูกสาวเดียวบ่ค่ะ ลูกสาวเดียว
อำลาพาจากกันซ้ำนี้นะครับเด้อ
เมียอยู่ข้างผม
พ่อนำหน่อยครับผม
ใช่มีลูกสองคนครับ
กับตัวเลขแม่นๆ
สองคน
จากแม่ฝ่าย
ได้เคยไปแล้วครับผม
จากยายทวดฝ่าย
ลูกสาวก็ได้
ได้ลูกเลย
โชคดีมีสุขกันสู้ผู้สู้คนนะครับเด้อสวัสดีครับผม